ตอนที่ 660 กระแสน้ำอสูร ฮูเทียนดึงลิวเวนและหยางเทียงกี้และออกจากกลุ่ม พวกเขาทั้งสามเฝ้าดูในขณะที่ทีมมนุษย์มุ่งหน้าไปในทิศทางอื่น และค่อยๆตีตัวออกห่างจากพวกเขา คุณกำลังทำอะไร หลิวเหวินมองไปในทิศทางที่คนเหล่านั้นจากไปอย่างใจจดใจจ่อ จากนั้นหันกลับไปมองกระแสสัตว์ร้ายที่พลุ่งพล่าน คุณหมายถึงอะไรหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ พวกเขากำลังไล่ล่าเราเราจะอยู่ที่นั่นตลอดไปหรือเปล่า พวกมันล้วนมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันกับมนุษย์อย่างพวกเรา ทำไมคุณถึงปล่อยให้พวกเขาออกไปเองแบบนี้ ฮูเทียนจ้องมองเขาแล้วพูดว่า คุณเข้าใจสถานการณ์นี้หรือไม่ ตอนนี้เราตกอยู่ในอันตรายคุณควรคิดถึงวิธีหลบหนีก่อน ไม่เราทิ้งพวกเขาไปไม่ได้ ลิวเวนหลุดพ้นจากเงื้อมมือของฮูและค่อยๆวิ่งไปหาทีมมนุษย์ หยุด เขาตะโกนไปทางด้านหลังขณะที่เขาวิ่ง อย่างไรก็ตามเสียงของเขาเบาเกินไปไม่รู้ว่าคนข้างหน้าไม่ได้ยินเขาหรือไม่สนใจเลย ไม่มีใครหันไปมองเขา ใบหน้าเล็กๆของฮูเทียนแดงด้วยความโกรธขณะที่เธอจ้องมองไปที่ลิวเวนข้างหลังเธอครู่หนึ่งเธอไม่รู้ว่าเธอควรจะจากไปหรือไม่ คุณบ้าหรือเปล่า เขาไม่สามารถปกป้องชีวิตของตัวเองได้ แต่เขาก็ยังต้องการช่วยผู้อื่น จู่ๆหยางเทียงกี้ก็คว้ามือฮูเทียนไว้ เขาพูดถูกเราไม่สามารถละทิ้งพวกเขาได้ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกันเราก็ยังอยู่ได้ หากพวกเขาหลบหนีไปเองพวกเขาทั้งหมดก็จะตาย คุณสองคนคิดอะไรอยู่ คุณไม่คิดว่าคุณจะสามารถหลบหนีจากบีท้ายนี้ได้ด้วยความสามารถอันน้อยนิดของคุณใช่ไหม หยางเทียงกี้คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือสิ่งที่ซิสเตอร์เสี่ยวมานพูด อะไร ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันในตอนนี้ คุณจะรู้ในภายหลังเราต้องไล่ตามพวกเขา ผู้คนที่วิ่งไปข้างหน้าได้ยินเสียงตะโกนเบาๆข้างหลังพวกเขาแต่ไม่มีใครหันไปมองตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมายื่นมือช่วยเหลือ ทุกคน นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่าซ่อนอะไรเลยนำเครื่องมือวิเศษทั้งหมดของคุณออกมา อย่าตระหนี่ในความแข็งแกร่งของคุณ ช่วยฉันหน่อย เราต้องเร่งความเร็ว ดี พวกเขายืนอยู่บนเรือมังกรที่ยาวและแคบ พวกเขาเรียงกันเป็นแถวทุกคนยืนอยู่บนเรือมังกรและกดมือไปด้านข้าง พลังในร่างกายของพวกเขาถูกฉีดเข้าไปในเรือมังกรอย่างต่อเนื่อง ความเร็วของเรือมังกรลำนี้เร็วมาก มันเหมือนกับจรวดลูกเล็กๆและเสียงหวือพุ่งไปบนท้องฟ้าความเร็วของมันเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก ในไม่ช้ามันก็ทิ้งลิวเวนและคนอื่นๆไว้ข้างหลังทั้งสามคนได้หายไปแล้ว มีคนเห็นร่างของหลิวราวกับว่าเขากำลังจมอยู่ในกระแสสัตว์ร้ายที่พลุ่งพล่าน นี่เป็นเรื่องปกติเช่นกันสำหรับคนตัวเล็กเช่นพวกเขามีระดับการฝึกฝนที่ต่ำ พวกเขาไม่มีอะไรมากไปกว่าการเสียสละเมื่อพวกเขาเผชิญกับความยากลำบากเช่นนี้ พวกเขาโชคดีพอที่จะหนีมาที่นี่ได้ ทุกคนอย่าวอกแวกเด็กสารเลวสองคนนั้นอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์ปีศาจมาโดยตลอด ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆหากพวกเขาจะตกลงไปทันที เมื่อพูดถึงเรื่องนี้กึ่งมนุษย์เหล่านี้ก็ฉลาดแกมโกงจริงๆเราได้พูดคุยกันเป็นอย่างดีแล้ว เราใจดีพอที่จะมอบที่ดินผืนใหญ่ให้พวกเขา เราไปกับพวกเขาเพื่อแสดงความเนรคุณและตอบแทนความเมตตาด้วยความเนรคุณ พวกเขาสังหารสาวกของเราไปมากมายอย่างโหดเหี้ยม เราต้องจำความเกลียดชังนี้เมื่อเรากลับมา ถูกตะงอ บางทีคนเหล่านี้อาจเป็นสายลับในหมู่พวกเขา พวกเขากำลังแอบซุ่มซ่อนอยู่ท่ามกลางมนุษย์และรอโอกาสที่จะเคลื่อนไหว ในกรณีนั้นเป็นการฉลาดที่จะไล่พวกเขาออกไปตั้งแต่เนิ่นๆ พวกเขารวมตัวกันและเสนอเหตุผลที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับเรื่องนี้ ดูเหมือนหลิวเหวินและคนอื่นๆสมควรตาย อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขาผ่อนคลายพวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามด้วยความโกรธจากด้านหลัง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหันศีรษะไปมองข้างหลังพวกเขา สัตว์ปีศาจตัวใหญ่ที่สูงหลายร้อยฟุตได้กระโดดออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ สัตว์อสูรได้กระโดดออกจากสวน100 ฟุตด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว และกำลังเข้าใกล้พวกเขาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก นี้ไม่ดี ทุกคนทำงานให้หนักขึ้นและรีบถอยออกไป ตอนนี้พวกเขายังคงพูดคุยและหัวเราะ แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นคนจริงจังทันที พวกเขารีบวิ่งไปข้างหน้าโดยก้มหัวลงแล้ว ไม่มีใครกล้าผ่อนคลายเลยหากพวกเขาไม่ระวังพวกเขาจะอยู่ในเหวที่เกินกว่าจะไถ่ถอนได้ แต่ทันใดนั้นพวกเขาพยายามเร่งความเร็วอย่างเต็มที่แล้ว แต่ระยะห่างระหว่างสัตว์ปีศาจที่อยู่ข้างหลังพวกเขายังคงปิดอยู่ด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ผู้คนมากกว่า100คนบนเรือมังกรลำนี้ค่อยๆมองดูเพื่อนที่อยู่ข้างๆพวกเขา เพื่อนเพื่อนดิสของข้าพเจ้าเป็นเรื่องยากมากสำหรับเราที่จะเอาชีวิตรอดจากหายนะในปัจจุบันหนึ่งยังมีเรือมังกรสองลำอยู่กับฉัน ถ้าเราแบ่งออกเป็น3กลุ่มเราจะสามารถหลบหนีได้อย่างแน่นอน คุณถูก แม้ว่าสัตว์อสูรที่อยู่ข้างหลังเราจะแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ถ้าเราเลิกกันเราคงสับสนแน่นอน อย่างไรก็ตามในขณะที่พวกเขากำลังลังเลเราก็ได้หลบหนีไปไกลกว่า100 ไมล์แล้วและพ้นจากอันตรายแล้ว ผู้ที่มีการฝึกฝนที่อ่อนแอย่อมไม่เต็มใจที่จะเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะดังกล่าว ตราบใดที่พวกเขาออกจากกลุ่มพวกเขาจะไม่จบลงเหมือนคนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาใช่ไหม เพียงแต่ว่าในเวลานี้ไม่ใช่ตาของพวกเขาที่จะพูด ไม่กี่คนที่มีการฝึกฝนสูงอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็เหมือนกับร้องเพลงสององค์ หลังจากคุยกับตัวเองได้สักพักพวกเขาก็ตัดสินใจทันที บทที่ 661 กระแสน้ำอสูร2ฉันเห็นความแข็งแกร่งของเราแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย ดังนั้นหนึ่งจึงนำทีมต่อหน้าสัตว์ร้ายตัวนั้นและล่อมันออกไป รีบวิ่งกันเถอะฉันจะซื้อเวลาให้คุณมากพอ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็โยนเรือมังกรทั้งสองลำออกไปโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ เรือมังกรทั้งสองลำพองตัวไปตามสายลม และในช่วงเวลาสั้นๆพวกมันก็ยาวขึ้นถึง100 ฟุตและถูกวางไว้ในแนวนอนที่ด้านข้าง ผู้นำสองสามคนหันกลับมาและกระโดดขึ้นไปบนเรือมังกรที่อยู่ด้านข้าง โดยแยกออกจากทั้งสองทีม ทุกคนนี่คือทั้งหมดที่เราทำได้ในวันนี้ ฉันหวังว่าคุณทุกคนจะโชคดีแล้วพบกันใหม่ที่ฐานเมืองทะเล อาวุโส ยังมีคนอยู่ข้างหลังที่ต้องการหยุดพวกเขา แต่พวกเขาก็วิ่งไปในทิศทางเดียวแล้วโดยไม่หันกลับมามอง ผู้คนที่อยู่ข้างหลังพวกเขาตื่นตระหนกและแบ่งออกเป็นสองทีม พยายามหลบหนีอย่างเต็มที่ ในเวลานี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไร เนื่องจากพวกเขาได้แยกทางกันไปแล้ว พวกเขาทำได้เพียงติดตามทีมของพวกเขาอย่างเชื่อฟังและหลบหนีเพื่อช่วยชีวิตพวกเขา เพียงแต่ว่าผู้อาวุโสไม่กี่คนเหล่านั้นพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพวกเขาจะช่วยพวกเขาสกัดกั้นสัตว์อสูรที่อยู่ข้างหลังพวกเขา แต่ในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว พวกเขามีเจตนาที่จะสกัดกั้นพวกเขาได้อย่างไร ทุกคนเราควรทำอย่างไรดี สัตว์อสูรที่อยู่ข้างหลังพวกเราเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่ามองย้อนกลับไปวิ่งไปข้างหน้าแน่นอนว่าสามารถหลบหนีได้ ก่อนที่พวกเขาจะพูดจบเท้าของพวกเขาก็สั่นสะท้านทันที รักดอว่าเรือมังกรทำงานมานานเกินไป ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วและมีสัญญาณของความไม่มั่นคงเล็กน้อย อยู่อย่างมั่นคงถ้าเราวิ่งต่อไปก็จะหนีไปได้ อย่างไรก็ตามขณะที่เขาพูดจบเรือมังกรที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงและพังทลายลง มีคนหลายสิบคนตกจากเรือมังกรพวกเขาไม่สนใจน้อยลงเมื่อตกลงบนพื้นทรายและหินปลิวไปขณะที่พวกเขาหนีไปด้วยความตื่นตระหนก กระแสน้ำของสัตว์ร้ายตามทันอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป พวกเขาทำได้เพียงมองดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เมฆดำมืดที่อยู่ข้างหลังพวกเขาค่อยๆปกคลุมพวกเขาอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามขณะที่แสงกำลังจะหายไปจนหมดจู่ๆลูกบอลสีทองก็ปรากฏขึ้นออกมาจากอากาศ พวกเขาเด้งกลับไปกลับมาท่ามกลางกระแสสัตว์ร้ายที่พลุ่งพล่านอยู่ข้างหลังพวกเขา มันกลิ้งอยู่เหนือพวกเขาโดยตรงลูกบอลทองคำเปิดปากและกลืนพวกมันทั้งหมด มนุษย์เหล่านี้คิดว่าพวกเขาถูกสัตว์ปีศาจแปลกๆกินเข้าไปพวกเขาทั้งหมดหลับตาด้วยสีหน้าเศร้าโศก บางคนถึงกับตะโกนด้วยความกลัว อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขากลับมามีสติพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาอยู่กลางอากาศ และพวกเขายังคงกระโดดขึ้นและลง ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขามีชั้นเกราะทองคำอยู่ โล่นี้หนามากราวกับบอลลูนพองลมขนาดใหญ่ห่อไว้ตรงกลาง ด้านล่างบอลลูนมีสัตว์อสูรอยู่ลูกบอลแสงกำลังบินไปข้างหน้าท่ามกลางสัตว์อสูร ความเร็วของลูกบอลสีทองแห่งแสงไม่แตกต่างจากความเร็วของกระแสน้ำอสูรมากนัก มันเหมือนกับไข่ทองคำที่วิ่งตามคลื่น มนุษย์ที่สับสนนั้นค่อยๆมองไปรอบๆโดยไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไร เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นพวกเขาเห็นหลิวเหวินนั่งอยู่บนบัลลังก์ดอกบัวโดยหลับตา แล้วมันคือใคร นั่นไม่ใช่คนที่ตามหลังเมื่อกี้นี้เหรอ ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ เขาไม่ตายแล้วเหรอ พวกเขาทั้งหมดมองไปที่หลิวเหวินด้วยความสับสน พูดตามหลักเหตุผลแล้ว หลิวเหวินควรจะเป็นศพไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาเห็นหลิวเหวินหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากถูกโจมตีโดยกระแสสัตว์ร้าย มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะมีชีวิตรอด แต่ตอนนี้หลิวเหวินกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาโดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆประทับนั่งบนบัลลังก์ดอกบัวเหมือนพระพุทธรูปทองคำ ราวกับว่าแสงจากร่างกายของหลิวเหวินกำลังปกป้องพวกเขา ทุกคนมองดูหลิวเหวินด้วยความสับสน แต่ไม่มีใครกล้ารบกวนเขา ฉันจะฝากสิ่งนี้ไว้กับคุณ ทันใดนั้นหลิวเหวินก็ลืมตาขึ้นและจ้องมองไปข้างหน้าด้วยสายตาที่เร่าร้อน ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคุยกับใคร ในขณะที่ทุกคนกำลังงงงวยก็มีลูกบอลแสงสีทองที่เหมือนกันอีกลูกหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากด้านข้าง ลูกบอลแสงสองลูกเคลื่อนที่เคียงข้างกัน กลิ้งไปแถวหน้าของกระแสน้ำอสูร แต่สัตว์อสูรเหล่านี้ไม่มีเจตนาที่จะโจมตีลูกบอลแสงสีทอง ราวกับว่าในสายตาของสัตว์อสูรเหล่านี้ ลูกบอลแสงสีทองนี้เป็นเรื่องของแน่นอน ไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีเลย นี่คือ จริงๆ แล้วยังมีอีกอันหนึ่ง พวกเขากำลังทำอะไร ขณะที่ทุกคนสับสนทรายสีดำตรงหน้าพวกเขาก็บางลงทันที รากดอว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่หนีด้วยความตื่นตระหนกบนเรือมังกรก็ถูกตามทันเช่นกัน แม้ว่าเรือมังกรของคนเหล่านั้นจะไม่พัง แต่ความเร็วของพวกเขาก็ยังช้ากว่าสัตว์อสูรมาก กองทัพสัตว์อสูรที่อยู่ข้างหลังพวกเขาได้รุมไปข้างหน้าและจมน้ำตายทันที มนุษย์บนเรือมังกรยังคงดิ้นรนพวกเขากำลังเทพลังของตนเข้าสู่ดราก้อนสเตทอย่างสิ้นหวังโดยพยายามเพิ่มความเร็วของเรือมังกร อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็ไม่มีประโยชน์หลังจากเล่นไป 2-3 ครั้งสัตว์อสูรที่อยู่ข้างหลังพวกมันก็พุ่งเข้าใส่พวกมันอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาไม่ได้ทิ้งแผนสำรองใดๆไว้เลยและพยายามฉีกออกเป็นชิ้นๆ สายฟ้าสีม่วงพุ่งเข้าใส่ด้านหน้าเรือมังกร สายฟ้าฟาดขวางเส้นทางของเรือมังกร และหักออกเป็นชิ้นๆ อย่างเทียนสิงโตตัวใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าคำรามด้วยความโกรธมันโบกมือขนสีน้ำตาลและอ้าปากกว้างเพื่อตะครุบมนุษย์ ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน แต่เขาถูกขัดขวางครึ่งทางโดยไม่มีเหตุผล คราวนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ต้องกินมนุษย์พวกนี้เขาต้องกลืนพวกมันเข้าไปโดยตรง โดยไม่เหลือแม้แต่กระดูกเลย อย่างไรก็ตามขณะที่ปากของพวกเขากำลังจะหล่นลง ทันใดนั้นแสงสีทองก็ฉายแวววาวต่อหน้าต่อตาพวกเขา ลูกบอลแสงสีทองขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาจากอากาศบางๆและกระแทกอย่างรุนแรงต่อมนุษย์ที่อยู่ด้านล่าง บีเลี่ยนสายฟ้าสีม่วงเฝ้าดูลูกบอลแสงสีทองที่ทุบมนุษย์ทั้งหมดให้กลายเป็นผง สุดท้ายก็ไม่เหลือแม้แต่กระดูก จากนั้นลูกบอลขนาดใหญ่ก็เซไปข้างหน้าและกลิ้งไปข้างหน้าต่อไป เขายังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้มีความสามารถในการหยิ่งยโสทำลายแผนการของเขาครั้งแล้วครั้งเล่ามาจากไหน อย่างไรก็ตามควรมีมนุษย์อยู่ข้างหน้าออร่าเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นค่อนข้างทรงพลังคราวนี้เขาไม่สามารถขึ้นไปบนลูกบอลก้อนใหญ่นี้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและทำลายแผนการที่ดีของเขาอีกครั้ง ภายในลูกบอลแสงสีทอง ฮูเทียนจ้องไปที่มนุษย์ด้านล่างอย่างไม่พอใจ เมื่อสักครู่นี้คนเหล่านี้ไม่ลังเลเลยและสลัดพวกเขาออกไป ตอนนี้พวกเขาต้องการช่วยพวกเขาด้วยซ้ำ มันไร้สาระขนาดไหน แม้ว่าหยางเทียงกี้จะพูดสิ่งดีสิ่งดีมากมายแต่ฮูเทียนก็ไม่ฟังเลยเธอรู้เพียงว่าไม่มีคนเหล่านี้คุ้มค่าที่จะช่วยเหลือ คุณสบายดีไหม พวกเราสบายดี ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะฮีโร่หนุ่ม ในขณะนี้พวกเขาจำได้ว่าหยางเทียงกี้เป็นหนึ่งในเยาวชนที่ถูกไล่ออกก่อนหน้านี้ เขากล่าวหาว่าพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มสัตว์ประหลาด แต่สุดท้ายเขาก็ยังคงรอดจากพวกเขา นี่มันตลกเกินไป ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ หยางเทียงกี้ไม่สุภาพกับเขาเมื่อซิสเตอร์เสี่ยวหมานมอบลูกบอลคริสตัลช่วยชีวิตนี้แก่พวกเขา เธอก็เตือนพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ช่วยเหลือผู้อื่นหากเป็นไปได้ ความจุของลูกบอลทองคำนี้ยังคงมีขนาดใหญ่มาก ลูกบอลนี้เป็นสมบัติช่วยชีวิตที่ลินแมนสร้างขึ้นอย่างอุตสาหะคนธรรมดาไม่เคยเห็นมาก่อน ฮีโร่หนุ่มคุณเป็นคนใจดีคุณสามารถลืมอดีตและช่วยเราได้ เรารู้สึกผิดจริงๆ ขณะที่พวกเขาพูดพวกเขาก็กำลังจะคุกเข่าลงหยางเทียงกี้ต้องการหยุดพวกเขาแต่เขาต้องยืนบนแท่นดอกบัวและขับไล่ลูกบอลแสงสีทองออกไป เขาไม่สามารถฟุ้งซ่านได้ เขาทำได้เพียงมองดูอย่างช่วยไม่ได้ขณะที่ผู้อาวุโสหลายสิบคนที่มีการฝึกฝนล้ำลึกเหล่านั้นคุกเข่าแทบเท้าของเขา ผู้อาวุโสคุณกำลังทำอะไรอยู่ พวกคุณทุกคนเป็นปรมาจารย์แถวหน้าในเมืองปิงหนึ่ง ช่วยพวกคุณทุกคนเพื่อประโยชน์ของเมืองปิงทั้งหมด มนุษย์คนนี้เจ้าเล่ห์มาก 50 ไมล์ข้างหน้ามังกรดำค่อยๆหายไปในอากาศ ตอนที่ 662 จ่ายราคา นายน้อยถ้าถามฉันทำไมเราไม่หันหลังกลับไปแบบนี้ล่ะ ไม่จำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้า เบื้องหลังหลิวเหวินในที่สุดก็มีคนรวบรวมความกล้าที่จะออกมาข้างหน้าและชักชวนเขา พวกเขาได้ช่วยชีวิตผู้คนส่วนใหญ่ไว้แล้ว นั่นก็เพียงพอแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นคนกลุ่มนี้ถูกคนเหล่านั้นทอดทิ้งต่อหน้าพวกเขา หากคนเหล่านั้นไม่ทอดทิ้งพวกเขา พวกเขาก็จะยังลงเรือลำเดียวกัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากกลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคิดว่าตนเองสูงส่ง จึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเกี่ยวกับการช่วยพวกเขา ถูกตะงอ ฉันคิดว่าพวกเขาสามารถดูแลตัวเองได้อย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องใส่ใจพวกเขาเลยอย่างไรก็ตามพวกเขามั่นใจมากว่าจะไม่มีปัญหาใดๆ หลังจากที่บุคคลนั้นโดดเด่นผู้คนที่อยู่ข้างหลังเขาก็โดดเด่นทีละคนและแนะนำหลิวเหวิน อย่างไรก็ตามการตัดสินใจครั้งนี้ยังอยู่ในมือของหลิวเวนพวกเขาสามารถบ่นได้ที่นี่เท่านั้น เมื่อเผชิญหน้ากับผู้เยาว์ที่อ่อนแอเช่นนี้ พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ หลิวเหวินไม่อยากยุ่งกับพวกเขาแต่ก็มีพวกมันมากเกินไป หลิวเหวินหันกลับไปและมองดูผู้คนที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยสายตาไร้อารมณ์คู่หนึ่ง ถ้าฉันให้คุณพูดอย่างนั้นฉันไม่ควรกลับมาเพื่อพาคุณไปด้วยเหรอ นี้ คนที่อยู่ข้างหลังพวกเขาก็พูดไม่ออกทันที พวกเขารู้ว่าตนผิดและไม่สามารถพูดอะไรได้ หากมีเพียงคนเดียวที่ก้าวออกมาเพื่อหยุดพวกเขาและช่วยหลิวเหวินและอีกสองคน พวกเขาคงจะสบายดีแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาเลือกที่จะเป็นคนที่ทำมันอย่างโหดร้าย เป็นเรื่องดีที่หลิวเหวินไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เมื่อกี้ พวกเขาคิดจริงๆว่าหลิวเหวินลืมเรื่องนี้ไปแล้ว หลังจากที่หลิวเหวินพูดเช่นนั้น ผู้อาวุโสก็ถอยกลับไปทันทีและมองดูหลิวเหวินอย่างเชื่องช้า ลูกบอลแสงสีทองกลิ้งอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักมันก็มาถึงด้านหลังเรือมังกรตรงหน้าพวกเขา กลุ่มคนที่ยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลบหนีก็อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ราวกับว่าพวกเขาสามารถเอื้อมมือถึงพวกเขาได้ ในขณะนี้ราชสีห์ไฟฟ้าม่วงได้กระโจนเข้าหากลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าเหมือนคนบ้าแล้ว คราวนี้มันต้องกลืนมนุษย์เหล่านี้เข้าไปในท้องไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อย่างไรก็ตามในขณะนี้พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะแข็งตัว และทุกอย่างก็แข็งตัวทันที หลิวเหวินทำได้เพียงมองดูลูกบอลแสงสีทองที่แขวนอยู่ในอากาศและหยุดเคลื่อนไหว มันก็เหมือนกันสำหรับหลงโจวผู้คนบนนั้นยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไล่มันออกไป แต่การเคลื่อนไหวทั้งหมดของพวกเขาก็หยุดลงชั่วขณะหนึ่ง รวมถึงกระแสน้ำของสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ ซึ่งหยุดกระทันหันราวกับว่ามันถูกแช่แข็งด้วยน้ำค้างแข็ง จู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนเรือมังกร มังกรดำมองดูลูกบอลแสงสีทองสองลูกที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยสีหน้าไม่มีความสุข เดิมทีเมื่อเขาเห็นมนุษย์เหล่านี้สร้างป้อมปราการที่นี่ เขารู้สึกว่ามันตลกมากเขาคิดว่าเขาสามารถส่งคนไปดูแลมนุษย์เหล่านี้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่ามนุษย์ที่มีความสามารถบางคนจะยังคงออกมาทำลายแผนการของเขา แม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะตายไปแล้วในกระแสสัตว์ร้าย แต่ร่างที่ทรงพลังจำนวนมากก็รอดพ้นไปได้ คนเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญหากพวกเขาหลบหนีเช่นนั้นแผนของเขาอาจกล่าวได้ว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง มังกรดำไม่สามารถทนต่อความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ ครั้งนี้มันต้องสำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวน้อยสองคอนั้นมีความสามารถค่อนข้างมาก คุณสามารถรับรูปแบบอาเรที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ ความสามารถในการเรียนรู้ของมนุษย์กลุ่มนี้ไม่อาจมองข้ามได้จริงๆมันนานแค่ไหนแล้ว มังกรดำเดินไปข้างหน้าหลิวเหวินและค่อยๆจิ้มลูกบอลแสงสีทองด้วยนิ้วของเขา ตัดรอยแตกในนั้น เขาเดินตรงผ่านรอยแตกยาวและมองไปที่หลิวเหวินที่กำลังขับลูกบอลแสงสีทอง หลิวเหวินตกตะลึงในขณะที่เขามองไปที่มังกรดำที่จู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา แต่เขาไม่สามารถขยับได้ เด็กน้อยเจ้าเรียนรู้ทักษะทั้งหมดนี้จากใคร การก่อตัวของระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่มดอ่อนแออย่างคุณสามารถสร้างได้ใช่ไหม ดูเหมือนว่าตัวตนของคุณไม่ธรรมดา มังกรดำเหยียดนิ้วออกและวางมันลงบนใบหน้าอันอ่อนโยนของหลิวเหวินเบาๆ ทันใดนั้นความหนาวเย็นก็เข้าโจมตีเขา มังกรดำรีบดึงมือออกแล้วถอยกลับ แสงจันทร์อันหนาวเย็นส่องลงมาจากท้องฟ้าและตกลงต่อหน้าหลิวเหวิน มังกรดำมองไปยังสถานที่ที่แสงจันทร์ส่องมาด้วยความงุนงง ถ้าเธอไม่ระวังตอนนี้เธอคงโดนแสงจันทร์ไปแล้ว แม้ว่าลำแสงแสงจันทร์จะดูธรรมดา แต่มันก็ซ่อนเจตนาฆ่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามันกระทบเขาจริงๆเขาคงจะเดือดร้อน มังกรดำหรี่ตาลงด้วยความสับสนขณะที่มันมองไปที่หลี่หยวนชิงซึ่งจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่คาดคิดว่าหลี่หยวนชิงจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ว้าวคุณสามารถไปถึงจุดสูงสุดของอาเร่ฟอร์เมชั่นเรียวในโลกที่พลังงานทางจิตวิญญาณนั้นหายากเหรอ วิธีการอะไรที่คุณใช้ มังกรดำมองหลี่หยวนชิงด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ที่หลี่หยวนชิงจะทำเช่นนี้ แม้ว่าอาณาจักรปีศาจจะใช้พลังทั้งหมดเพื่อคิดถึงผู้ฝึกฝนเช่นนี้ มันจะยากมากที่จะยกระดับการดำรงอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรอาเร อย่างไรก็ตามคนคนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเด็กคนนี้เป็นเพียงมดระดับเปลี่ยนวิญญาณ ตอนที่ 663 จ่ายราคา 2 นั่นคือตอนที่เขาสังเกตเห็นเพื่อนคนนี้ครั้งแรกเมื่อเขาเข้ามา เขาไม่เคยจริงจังกับมนุษย์คนนี้เลย อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆมนุษย์คนนี้ได้ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเปิดเผยและต่อต้านเขาแล้ว หลี่หยวนชิงมองดูมังกรดำอย่างเย็นชา ถ้าคุณไม่ขุดหินวิญญาณเหล่านั้นทั้งหมด โลกนี้ก็คงไม่รกร้างขนาดนี้ หลังจากได้ยินคำพูดของหลี่หยวนชิง มังกรดำก็เงยหน้าขึ้นและหัวเราะเสียงดัง ราวกับว่าเขาเคยได้ยินเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าหนูล้อเล่นกับข้าเหรอ หลี่หยวนชิงจ้องมองเขาอย่างเงียบๆ ฉันไม่สนใจว่าแรงจูงใจของคุณคืออะไร คุณคือคนที่เปลี่ยนอาณาจักรชั้นล่างทั้งหมดให้กลายเป็นสภาพที่รกร้างเช่นนี้ คุณควรจ่ายราคานี้ ราคา คุณต้องการให้ฉันจ่ายราคานี้เหรอ มังกรดำไม่พอใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรบุ่มบ่ามอในอาณาจักรเบื้องล่างพลังของเขาถูกจำกัดอย่างรุนแรง อย่างมากเขาสามารถแสดงพลังของผู้เชี่ยวชาญอาเร่เรียวระดับสูงสุดเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมั่นใจมากว่าเขาสามารถเอาชนะหลี่หยวนชิงได้โดยตรง เพียงแต่ว่าหลี่หยวนชิงคนนี้มีท่าทางที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้เสมอ ทำให้เขาค่อนข้างไม่แน่ใจ คุณทำทั้งหมดนี้แล้วดังนั้นคุณต้องชดใช้คือมังกรดำโบกแขนเสื้อและมีลมกระโชกแรงพัดผ่าน พัดฝุ่นที่อยู่ด้านหลังเขาออกไป ทหารปีศาจนับหมื่นยืนอยู่ด้านหลังหลี่หยวนชิง พวกเขาค่อยๆฟื้นคืนสติและสามารถเคลื่อนไหวได้ ปีศาจเหล่านี้กำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีแดงในดวงตาของพวกเขา ขณะที่พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองหลี่หยวนชิงบนท้องฟ้า ความเกลียดชังในสายตาของปีศาจเหล่านั้นสะสมเป็นพันๆราวกับว่าพวกเขาต้องการถลกหนังหลี่หยวนชิงทั้งเป็น น่าขัน หากไม่ใช่เพราะพวกคุณที่ค้นพบโลกใบเล็กนี้และเป็นผู้นำในการขุดมัน สถานที่นี้จะถูกเปิดเผยได้อย่างไร มังกรดำมองหลี่หยวนชิงอย่างเย็นชา คุณต้องการให้ฉันบอกคุณทุกอย่างที่มนุษย์ได้ทำ มีโลกใบเล็กๆกี่ใบที่ถูกทำลายโดยมนุษย์ การแสดงออกของลี่ยูอังกิ้งเปลี่ยนไปแต่เขาก็ฟื้นคืนความสงบได้อย่างรวดเร็ว ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นฉันรู้แค่ว่าคุณทำลายสถานที่นี้ ฮ่าฮ่าฮ่ามังกรดำอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นและหัวเราะเสียงดัง ทันใดนั้นมันก็หยุดหัวเราะและจ้องมองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยดวงตาสีเข้มคู่หนึ่ง แล้วไงล่ะ คุณสามารถทำอะไรกับฉันได้บ้าง หลี่หยวนชิงดึงดาบจันเซี่ยวของเขาออกมา และค่อยๆวางมันในแนวนอนตรงหน้าเขา ฉันจะฆ่าคุณ ฆ่าฉัน ทันใดนั้นหน้าผากของมังกรดำก็บิดเบี้ยว และมีเขาสีดำสองเขางอกออกมาอย่างช้าๆ คุณมีความมั่นใจแบบไหน ใครกันแน่ที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณเพื่อให้คุณกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็มาลอง ทันทีที่หลี่หยวนชิงพูดจบเขาก็กลายเป็นภาพติดตาทันทีและหายตัวไปจากที่ที่เขาอยู่ ทันทีที่เขาหายตัวไปก็เกิดระเบิดขึ้นตรงที่เขายืนอยู่ มือข้างหนึ่งของมังกรดำยื่นออกมาจากช่องว่าง ร่างกายของเขายังคงยืนอยู่ในจุดที่เขาอยู่ตอนนี้ แต่มือใหญ่ได้มาถึงตรงหน้าหลี่หยวนชิงแล้ว ใครจะรู้ว่าร่างกายของมังกรดำจะเจาะออกมาจากรอยแยกมิติ มือของเขากลายเป็นตะขอเหล็กสีดำขนาดใหญ่2-3อันแล้ว เขาพลาดและเขาก็มองไปที่สถานที่ที่หลี่หยวนชิงลงมาด้วยสายตาที่เร่าร้อน ร่องรอยของความโลภไหลออกมาจากมุมปากของเขา สวรรค์ฉันไม่ได้ต่อสู้อย่างไร้กังวลเช่นนี้มานานแล้ว โดยบังเอิญฉันอยู่ในอาณาจักรล่างดังนั้นฉันจึงแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองได้มากเท่านั้น มันยุติธรรมและยุติธรรมกับคุณเท่านั้น ต่อมาเมื่อคุณตายคุณไม่จำเป็นต้องไปที่ราชาแห่งนรกเพื่อร้องไห้ให้กับความอยุติธรรม มังกรดำหัวเราะอย่างบ้าคลั่งในขณะที่มันโบกกรงเล็บมังกรสีดำสนิททั้งสองของมัน เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นสายฟ้าสีดำขณะที่มันพุ่งเข้าหาหลี่หยวนชิง หลี่หยวนชิงถือดาบของเขาในแนวนอนที่ด้านหน้าหน้าอกของเขา และเหวี่ยงมันอย่างแรงออร่าดาบเย็นชาแผ่กระจายออกไปกลายเป็นหย่อมแสงจันทร์ที่แผ่กระจายอยู่ข้างๆเขา แสงจันทร์มีหมอกมากแต่ก็มีเจตนาดาบที่แข็งแกร่งแผ่ออกมาเล็กน้อย แม้ว่ามังกรดำจะคิดถึงตัวเองสูง แต่เขาไม่กล้าที่จะลากสิ่งต่างๆออกไปในเวลานี้ เมื่อเห็นว่าแสงจันทร์กำลังจะตกบนร่างของมัน มังกรดำก็หันกลับมาและหมุนไปรอบๆและใช้กรงเล็บของมันตบแสงสีดำสองดวงที่แสงจันทร์ รอยกรงเล็บสีดำชนกับแสงจันทร์สีขาว และเสียงปะทะกันอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น โดยมีจุดสัมผัสเป็นศูนย์กลางกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง ปีศาจด้านล่างถูกคลื่นกระแทกพัดพาไปทุกทิศทาง หลิวเหวินและคนอื่นๆได้รับการปกป้องจากลูกแก้วสีทอง หลังจากโดนคลื่นกระแทกพวกเขาก็ถอยกลับไปที่ป้อมปราการด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก มังกรดำมองหลี่หยวนชิงด้วยสายตาที่เฉียบคม ความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้เกินกว่าที่เขาคาดไว้มาก ตามที่คาดไว้เด็กคนนี้มาจากโลกอมตะอย่างแน่นอน ถ้าเขาไม่ได้มาจากโลกอมตะเขาจะไม่มีความแข็งแกร่งเช่นนั้นอย่างแน่นอน ฉันสงสัยว่าทำไมมนุษย์ของคุณถึงยอมแพ้ด้วยความเต็มใจ มีโลกเล็กๆมากมายข้างล่างนี้และฉันก็แอบสนับสนุนพวกเล็กๆน้อยๆมากมายเพื่อก่อปัญหาที่นี่ฉันยังเด็กเกินไปที่จะเชื่อเรื่องไร้สาระของมนุษย์ของคุณ หลี่หยวนชิงยกดาบขึ้นอย่างไม่แสดงออกและมองดูมังกรดำอย่างเย็นชา หากคุณไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆก็ถึงตาฉันแล้ว มังกรดำเยาะเย้ยและพูดอย่างเหยียดหยาม ฉันแค่อยากจะเล่นกับคุณช้าๆเท่านั้นหนึ่งต้องการฆ่าคุณเด็กมนุษย์ผู้หญิงพยองคนนี้ ก่อนที่เขาจะพูดจบหลี่หยุนชิงก็หายตัวไปจากสายตาของเขา และกลายเป็นภูตผีหลายสิบตัวที่อยู่ข้างๆเขา เงาแต่ละเงานับสิบนั้นดูเหมือนจริง แต่ละคนถือดาบจันเซี่ยวอยู่ในมือและโบกมือเป็นโค้งแปลกๆ เงาหลายสิบดวงเหล่านี้ฟันแสงดาบไปที่มังกรดำพร้อมกัน แสงดาบนั้นคมมากและกลายเป็นครึ่งวงกลมไปทางมังกรดำ ในชั่วพริบตามันก็อยู่ตรงหน้ามังกรดำ มังกรดำต้องการหลบแต่จู่ๆก็รู้สึกว่าร่างกายของมันแข็งทื่อผิดปกติ ราวกับว่ามันถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่าง จากนั้นมังกรดำก็ตระหนักได้ว่าเงาหลายสิบดวงที่หลี่หยวนชิงเสกออกมานั้นไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นโดยบังเอิญ แต่กลับถูกจัดเรียงตามรูปแบบที่กำหนดจนกลายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ เขาใช้ร่างโคลนของเขาเป็นโหนดของรูปแบบอาเร และใช้เพียงตาข่ายขนาดใหญ่นี้เพื่อมัดมังกรดำไว้ภายในอย่างแน่นหนา มังกรดำตกใจมากมันรีบโบกกรงเล็บมังกรขนาดใหญ่ทั้งสองของมันเพื่อตัดโซ่ตรวนที่อยู่ข้างๆและคลานออกมาเหมือนลอด เขาไม่เคยคาดหวังว่าลี่ยูอังกิ้งจะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้จริงๆ เขารู้ว่าความสำเร็จของหลี่หยุนชิงในรูปแบบการจัดขบวนนั้นลึกซึ้งมาก เขาเดาว่าลูกบอลแสงสีทองสองลูกเมื่อกี้นี้มาจากงานฝีมือของหลี่หยวนชิง อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าลี่ยูอังกิ้งจะสามารถเปลี่ยนพลังปราณของดาบให้เป็นอาเรได้ เขาหลอมรวมปราณดาบของเขาเข้ากับรูปแบบอาเรและออร่าของพื้นที่โดเมน เขาหลอมรวมทุกสิ่งที่เขามีได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเกือบขโมยอันใหญ่จากมังกรดำเมื่อกี้นี้ หลังจากแปลงร่างเป็นมังกรดำแล้ว เขามองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยความสับสน หลี่หยุนชิงปรากฏตัวในตำแหน่งที่เขายืนอยู่ตอนนี้ และในที่สุดเงาทั้งหมดก็กลับมาสู่ร่างของเขา เด็กดีนิกายของคุณกล้าทำชั่วในอาณาจักรล่าง คุณไม่กลัวว่าฉันจะฟ้องคุณเหรอ ฉันไม่ได้อยู่ในนิกายใดดังนั้นฉันไม่กลัวคุณบ่น หลี่หยุนชิงตอบอย่างเย็นชา คุณยังคงดื้อรั้นในเวลานี้คุณมาจากโลกอมตะอย่างชัดเจนฉันซ่อนตัวอยู่ในอาณาจักรเบื้องล่างและพยายามหาปลาในน่านน้ำที่มีปัญหา ฉันจับคุณได้คาหนังคาเขา คุณพูดอะไร ไอ้หนูอย่ามาเล่นโง่กับฉันนะฉันรู้ว่าคุณมาจากไหน เมาใบยุนของคุณเป็นนิกายที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หากเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวแพร่กระจายออกไป คุณจะตั้งหลักในเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไรในอนาคต หลี่หยุนชิงขมวดคิ้วและมองดูมังกรดำอย่างไม่พอใจ มังกรดำอาจจะถ่วงเวลาไว้ ไม่ว่าคุณจะพูดไร้สาระกับฉันมากแค่ไหน มันก็ไร้ประโยชน์วันนี้คุณจะไม่ไปไหน ชั่วขณะหนึ่งมังกรดำคิดว่าคำพูดของเขาทำให้หลี่หยวนชิงสะเทือนใจอย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าหลี่หยวนชิงจะไม่ถูกชักชวนและจะโจมตีอีกครั้ง ขณะที่ดาบฟันดาบออกไป เมฆดำมืดบนท้องฟ้าก็สั่นสะเทือน ความรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงปกคลุมมังกรดำ เขาเพียงแต่รู้สึกราวกับว่ามีภูเขาลูกใหญ่กำลังกดทับเขาอยู่ ภูเขาลูกนั้นหนักมากจนหายใจไม่ออก ตอนที่ 664 หุ่นเชิด มังกรดำเงยหน้าขึ้นและมองดูสายฟ้าที่ฟาดลงมาจากหัวของมัน การแสดงออกของมันเปลี่ยนไป เด็กดีคุณมีพลังขนาดนั้นจริงๆ มังกรดำซ่อนตัวอยู่ห่างออกไปหลายพันฟุตและมองดูหลี่หยวนชิงด้วยสายตาที่เร่าร้อน หลี่หยวนชิงมองดูมังกรดำอย่างไม่แยแส แม้ว่าเขาจะถูกจำกัดด้วยพลังของอาณาจักรเบื้องล่าง แม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรเบื้องล่างสามารถเปรียบเทียบได้ มังกรดำใช้ร่างกายอันทรงพลังของมันฉีกผนึกออกจากกัน มิฉะนั้นดาบของลี่ยูอังกิ้งก็จะตกลงบนหัวของเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่างไรก็ตามตอนนี้เขายังอยู่ที่จุดสูงสุดของอาเร่ฟอร์เมชั่นเรียวดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องกลัว ในเมื่อวันนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วหนึ่งไม่คิดว่าคุณต้องจากไป การแสดงออกของมังกรดำเย็นชาและเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขารู้สึกอย่างคลุมเครือว่ามีบางอย่างผิดปกติ เจ้าหนูคุณหมายถึงอะไร คุณคิดว่าคุณสามารถทำให้ฉันอยู่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณได้หรือไม่ ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็รู้สึกถึงรัศมีที่อันตรายอย่างยิ่งมาจากด้านหลังเขา ทันใดนั้นมังกรดำก็คว้ากรงเล็บของมันไว้ด้านหลัง เสียงดังกราว เสียงที่คมชัดดังขึ้น มังกรดำถูกบังคับให้ล่าถอยไปหลายร้อยฟุตในการโจมตีครั้งต่อไป แม้จะมีความแข็งแกร่งทางร่างกายก็ตาม เขามองไปยังจุดที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยความสับสน ที่นั่นมีชายหน้าตาประหลาดคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ร่างกายของชายคนนี้ปกคลุมไปด้วยลวดลายไม้ และใบหน้าของเขาดูคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์มาก แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะค่อนข้างธรรมดา แต่ออร่าที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาทำให้ใครก็ตามประเมินเขาต่ำไปไม่ได้ หุ่นมังกรดำมองดูชายคนใหม่นี้ด้วยสีหน้าซีดเผือด ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผลงานอันทรงคุณค่าที่สุดของดิสไวไอบราว เหตุใดหมายเลข 36 จึงอยู่ในมือของหลี่หยวนชิง มังกรดำมองไปทางซ้ายและขวาด้านหนึ่งคือหลี่หยวนชิงในขณะที่อีกด้านหนึ่งคือโกเลม 36 หากอยู่ในโลกอมตะเขาสามารถดูแลคนสองคนนี้ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามนี่คืออาณาจักรระดับล่างเขาไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งได้มากนัก นอกจากนี้หุ่นเชิดตัวนี้ยังเป็นที่รู้จักในด้านร่างกายที่แข็งแกร่งมาโดยตลอด ข้อได้เปรียบบางประการของเขาก็อ่อนแอลงเช่นกัน มังกรดำเริ่มคิดที่จะล่าถอยการต่อสู้ครั้งนี้คงจะเป็นหายนะ ยิ่งไปกว่านั้นไวบราวได้รับการช่วยเหลือจากลี่ยูอังกิ้งเมื่อครั้งที่แล้วถ้าเป็นไว้ จู่ๆคิ้วก็กระโดดออกมาจากนั้นเขาก็จะตายแน่นอนถ้าเขาต่อสู้กับคนสองคนเพียงลำพัง หลี่หยุนชิงไม่ต้องการเสียเวลาอีกต่อไป มังกรดำได้แทรกแซงอาณาจักรล่างมานานแล้ว และตอนนี้เขายังคงมาสร้างปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาต้องโค่นเขาลงไม่เช่นนั้นอาณาจักรชั้นล่างจะไม่มีวันสงบสุข ฆ่าเขา หลี่หยวนชิงออกคำสั่งด้วยสีหน้าเย็นชา ร่างกายของหมายเลข 36 ขยับเล็กน้อย และทันใดนั้นเขาก็เพ่งความสนใจทั้งหมดไปที่มังกรดำ การแสดงออกของมังกรดำแข็งทื่อและเขาก็ถอยหลังไป2-3ก้าวอย่างระมัดระวัง เด็กดี ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมีพลังและผู้ช่วยเช่นนี้ ขณะที่มังกรดำยังคงพูดอยู่หุ่นเชิดก็กลายเป็นผีแล้วพุ่งตรงไปที่มังกรดำ ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจเรื่องยุทธวิธี เขาจะไล่ตามศัตรูจนกว่าเขาจะถูกฆ่า ทันใดนั้นหมูป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ใต้เท้าของมังกรดำก็ขยายตัวออกไปราวกับลูกโป่ง มันยาวได้ถึง100 ฟุตและอ้าปากเปื้อนเลือดเพื่อกลืนหุ่นกระบอกนั้น หุ่นกระบอกที่36สอดเข้าไปในปากของหมูป่าอย่างตรงไปตรงมา ราวกับว่ามันถูกกลืนทั้งเป็น มังกรดำหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ แม้ว่าคุณจะมีสมบัติของไวบราวแต่คุณก็ไม่รู้วิธีใช้มันเลยคุณรู้วิธีที่จะตรงไปตรงมาเท่านั้น มันมีประโยชน์อะไรล่ะ ทันใดนั้นหมูป่าก็ส่งเสียงร้องด้วยความโศกเศร้าขึ้นไปบนท้องฟ้า และร่างกายของมันก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง รอยยิ้มของมังกรดำแข็งค้างบนใบหน้าของเขา ใบหน้าของเขาซีดเผือดขณะที่เขามองไปที่หมูป่า เพื่อนคนนี้ไม่มีความแข็งแกร่งของขอบเขตอาเร แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไม่สามารถหยุดการเชื่อมต่อระหว่างคนทั้งสองได้อย่างสมบูรณ์ เดิมทีมังกรดำต้องการใช้หมูป่าเป็นภาชนะสำหรับเก็บหมายเลข 36 จากนั้นด้วยวิธีการพิเศษ เขาจะตัดการเชื่อมต่อระหว่างหลี่หยวนชิงกับหุ่นเชิด ด้วยวิธีนี้ลี่ยูอังกิ้งจะสูญเสียผู้ช่วยที่มีความสามารถไป ภายใต้การจ้องมองของเขาร่างกายของหมูป่าขยายออกอีกครั้ง โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องมันกำลังจะกลายเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ การแสดงออกของมังกรดำเปลี่ยนไปมันเหลือบมองไปที่หลี่หยวนชิงอย่างเงียบๆจากนั้นก็กลายเป็นภาพเบลอและหายไปในขอบฟ้า มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ไม่นานหลังจากที่มังกรดำจากไปในที่สุดหมูป่าก็ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีกต่อไป ปังระเบิดและร่างกายของมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนหมด หุ่นกระบอกที่30หอกลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าจากร่างของหมูป่า และไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยมันก็ไล่ตามมังกรดำ ผู้เชี่ยวชาญ หลิวเหวินออกมาจากลูกบอลแสงขนาดใหญ่และวิ่งไปที่เท้าของหลี่หยวนชิง หลี่หยวนชิงก้มศีรษะลงเพื่อดูทั้งสามคนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ คุณทำได้ดีมากเจ้าเมืองเย่จะตอบแทนคุณทั้งสามเป็นการส่วนตัวเมื่อเรากลับมา หลิวเหวินยิ้มอย่างมีความสุขและพูดกับอาจารย์ของเขาว่า อาจารย์ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเครื่องรางที่ซิสเตอร์เซียวหมานทำเพื่อพวกเรา ไม่เช่นนั้นพวกเราคงตายกันหมดที่นั่น เสี่ยวหมานจะมากับเย่เจ้าเมืองเร็วๆนี้พวกคุณรออยู่ที่นี่เพื่อพวกเขา ขณะที่หลี่หยุนชิงพูดเขาก็ไล่ไปทางทิศตะวันตกคราวนี้มังกรดำก็ตกหลุมพรางของเขาในที่สุด ถ้าเขาหนีจากแม่น้ำแสงสีทองคงเป็นเรื่องยากที่จะหาโอกาสเช่นนี้อีกครั้ง